โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยไปดูเกมกัน ไปกันเลยครับผมเจอโอ้โหจอดำ ไปเดี๋ยวเราจะคลิปนี้ทำอะไรครับ เฮ้ยเกียร์ค้างเดี๋ยวค้างอีกแล้วโอ้โห แล้วพี่จะเด้งทำไมเนี่ยโอ้โห เกมบ้าเกมบออะไรวะเนี่ยฮัลโหลโอเคครับก็เดี๋ยวนี้จะเอา เจ้า เขาเรียกว่าอะไรเจ้าโคมัสุ นะครับผมแต่ผมชอบไอ้นี้มากเลยสีมันถลอกเนี่ยชอบมากครับโอ้โห สี แม่ถ้าสีแมคโครเป็นแบบนี้นี่โอ้โหชอบตายครับผมนะโอ้โห ครับเด้ โอเคครับหลังจากวันที่เราย้ายเจ้า วันที่เราเปิดตัวใช่ปะใช่วันที่เปิดตัวปะ อ๋อใช่นะผมวันที่เราเปิดตัวรถไอ้เนี่ยมันคว่ำนะผมนะ รถมันคว่ำ รถมันคว่ำแล้วก็ โคมัสุ130อ่ะมันคว่ำแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเอาไปช่วยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะผมนะ รุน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 มันฟูมันฟู เขาขายบ้าแล้วนะเนี่ย ไปครับผมลุยงานกัน เอาเดินหน้าดิเดินหน้าดิ เดี๋ยวจะเดินไปนู่นนะทุกคนครับโอเค โอ้ยเพิ่งคืนฝนตกดูน้ำขังเลยเนี่ย แหมเมื่อคืนฝนตกนะครับที่ฮัลโหล ไปเลยครับผม ฝุ่นกระจายเลยเมื่อคืนฝนตกนะทุกคนมันก็แบบมีน้ำมีนวลหน่อยนะครับผม มีน้ำมีนวลเหรอเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย แน่โอ้โหตรงนี้เป็นบ่อว่ะ เงียบมันในนี้อยู่ใกล้ๆดิมันคว่ำอยู่ใกล้ๆนี่ คว่ำแบบคว่ำมิดเลยอ่ะโอ้โห เดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยฮัลโหล เดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดินเร็วมากเลยอ่ะ ไป เดินเร็วมากเลยอ่ะดูผมชอบ เวลาเดินผมชอบดูไอ้นี้นะดูตัวเดินนะทุกคนนะผมชอบดูมากนะครับ ดูเวลามันเดินดิ เนี่ยจิ้มดูก่อนนะครับผมโอ้ โอ้แค่ฟัน ยังไม่ลงเลยเดี๋ยวเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บเดินมานี่เดินมานี่แค่สะกิดอะแค่นั้นแหละแค่สะกิดนะผมนะแค่สะกิดเบาๆเลย ไม่น่าจะยากหรอก โอ้ยเดี๋ยว อย่ามานี่เดี๋ยว แล้วผมจะทำไงวะเนี่ยเหี้ยคว่ำแบบ มันคว่ำแบบน่าเกลียดแบบ ปิ้นแบบหงายท้องเลยอ่ะ คว่ำแบบน่าเกลียดมากเลยอ่ะ โอ้โหคว่ำแบบหงายท้องเลยอ่ะหงายท้องหงายไส้ เดี๋ยวผมจะปลดไอ้นี้ก่อนนะทุกคนปลดล็อกเชือก กึ๊บนี่ แล้วก็จะดันไปข้างหน้าเลยนะครับผม ดันไปข้างหน้าเลย เดี๋ยวจะดันไปข้างหน้าเลยนะทุกคนนะ ดันหมายถึงดันในตัวเทรลเลอร์ไปก่อนนะ คือมันพังยังมันอ่ะ ไหนๆมันก็แบบคว่ำแบบน่าเกลียดแล้วโอ้โห น่าเกลียดเกินความแบบ ไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบหงายท้องเลยอ่ะ ถ้าคว่ำแบบนี้ต้องแบบตกเทรลเลอร์อะไรอย่างงี้นะผมนะ ถ้าเป็นคว่ำแบบนี้นะ โอ้โหมันต้องใช้เพลงแบบสะไอ้นี่ไหมใช้เพลงแบบ ปลุกใจใช่ปะได้ เดี๋ยวเรารอก่อนมา มาดิในเมื่อมึงไม่สมจริงแล้วใช่ไหม เราก็จะไปสมจริงตามนะผมนะนี่ผมเอาแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวมันจะตกมันจะโดนรถไม่ทันแล้วแหละน่าจะโดนแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันนี้ก่อนละครับในเอาเทรลเลอร์ออกก่อน วิเทรลเลอร์คว่ำเทรลเลอร์คว่ำ โอเคไม่คว่ำละ ออกไปนู่นหน่อยไปนู่นเทรลเลอร์ออกไปนู่น เทรลเลอร์ออกไปไกล โอ้โหแม่งทำโคตรแรงเลยอะ เทรลเลอร์ไปไกล เทรลเลอร์ไปนู่นเทรลเลอร์ไปนู่น หัวลากครับ ไม่มีความแรงซะเลยอะโอ้โหไปนู่นไปนู่นโอเคนะครับผมนะ ถ้าผมอยากลองทำงานกลางคืนดูกันบ้างอะว่ามันจะแบบทำงานได้ไหม ทำงานกลางคืนอะเนาะ มันมีไฟอยู่ผมก็อยากลองดูกันนะ เนี่ยไฟมันสว่างมากเลยครับ ทำงานกลางคืนอะไรอย่างงี้นะผม โอ้ยนี่ใกล้จะขึ้นแล้วเนี่ยก็ดันขึ้นนิดๆหน่อยๆก็ขึ้นแล้ว นี่ โอ้ใจเย็นๆ เฮ้ยอ้อยบุกกีนไปเกาะนั่นเหรอ กีนไปเกาะไอ้นี่อยู่ อ๋อ โอเค มันโมเดลเดียวกันเลยหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะโมเดลเดียวกันนะครับเนี่ย ผมมาสู่เฮ้ยทำไมมันบิดเอวอย่างงี้วะเนี่ย เอามีก่อนดิ มานี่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  ปึ๊บงัดอาร์มขึ้นแม่งเลยนะผมนะ โอ้โหแม่งแบบความแบบน่าเกลียดเลยอ่ะเดี๋ยวผมดึงบุกกี้ขึ้นเลยนะครับทุกคนครับ ดึงบุกกี้ขึ้นเลยปึ๊บปึ๊บโอเค โอ้โห โอ้ผ่านสักทีนะผมนะแม่ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแม่ โอ้ มึงยังสตาร์ทเครื่องได้แบบชิวๆเลยนะ ผมอยากรู้ว่ามันจะใส่บุ้งกีตัวนี้ได้เปล่าวะ ใส่บุ้งกีใหญ่เนี่ย ใส่บุ้งกีใหญ่มันจะใส่ได้หรือเปล่าวะบุ้งกีตัวเนี้ยมันจะย่อขนาดหรือเปล่าลองดูนะ ขนาดบุ้งกีอ่ะยังใหญ่กว่าห้องเก๋งเลยแหละดูนะ โอ้โคตรใหญ่บุ้งกีอ่ะโอ้โห บุ้งกียังใหญ่กว่าบุ้งกีอ่ะเอ้ยไม่ใช่บุ้งกียังใหญ่กว่าห้องเก๋งดิ กึ๊บ อ๋อมันใส่ตัวนี้ไม่ได้โอเค ใส่ไม่ได้นะครับทุกคนใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ ใส่ได้แต่ตัวเล็กนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะไปจอดไว้ที่บ้านทั้งคู่เลยเนี่ยนะครับผมนะ เอากลับบ้านเลยเอากลับบ้านเลยไปจอดบ้านทั้งคู่เลยเนี่ยเดินเอานะครับผมไม่ต้องขึ้นแม่งแล้วรถล่า มันช้านะผมมันช้า พี่ จิ้มด่วนโอเคไม่เป็นไร ปุ๊บโอเคโหไม่ลึกนี่หว่า อู้ ไม่ลึกไม่ลึก ถ้าจิ้มแล้วแบบ มันมิดบุกกี้อ่ะอันนั้นคือห้ามเดินเด็ดขาดนะผมนะห้ามเดินเด็ดขาด ถ้าจิ้มแล้วมันมิดบุกกี้อ่ะ อันนั้นอ่ะเดินไม่ได้เลยนะผมนะเดินไม่ได้เลย ห้ามเดินเลย เนี่ยถ้าเดินเนี่ยผมชอบมากเนี่ย มันน่ากลัวนะทุกคนมันน่ากลัวนะดูดิ น่ากลัวมากนะ นี่ เดี๋ยวมาจอดคู่กันนะว่าโคมัสูกับ130กับ200มันต่างกันยังไงนะครับ210อ่ะ แต่คันนี้เสียงเครื่องนิ่มมากเลย ดูอะ เสียงเครื่องนิ่มมากโอ้โหคือโคมัสูนี่ เอวนะทุกคนนะเอวจะสูงนะ โคมัสูอะเอวมันจะสูงนะครับ โอเค ดับเครื่องไว้นะครับผมเดี๋ยวไปเอาเจ้า130มาอีกนะครับผม ไหนอะอยู่ตรงไหนอะเนี่ย เดี๋ยวไปเอาเจ้า130มานะครับผม เดินไปเลยนะครับ ไปเก็บไว้ เดี๋ยวไปเก็บไว้เก็บไว้ เงี้ย ไป ไปเก็บกันไปเก็บกัน โอเค เอาแล้วมึงจุดทำไมเนี่ยเฮ้ย ไปดิ โอ้โห นี่ เหมือนโดนต่อยอ่ะ มันคันเล็กจริงนะเนี่ยทุกคน คันเล็กมากเลยนะ ไปดิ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  ไปดิไปดิไปดิโอเค อุ้ยไออาร์มนี่ลงนี่สูงมากเลยนะเนี่ย ตึงไอ้บูมบูมไม่ใช่บูมไม่ใช่อาร์มบูมบูมบูม ลงได้แบบต่ำมากเลยอ่ะทุกคนนะ สุดยอดไปเลยอ่ะ นี่ต้องเดินท่านี้ดิเดินท่านี้ดิ โอ้เสียงตัวเดิน เสียงตัวเดินมึงไม่เหมาะกับความเร็วในการเดินเลยนั่นน่ะ ไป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  โอ้เดินอย่างเร็วอ่ะ โอ้โหเดินโคตรเร็วอ่ะ ชิวจัดชิวจัด จะเปรียบเทียบกันดูนะครับจะเปรียบเทียบกันดู คือตูดมันจะยื่นน้อยกว่านะครับทุกคน เชีย โอ้โห130ตูดมันจะสั้นๆนะทุกคนดิดู100 100 200มันก็ตูดยาวๆหน่อยนะครับผมนะ210ข้างๆนี่เขียน130นะครับผม นี่โอ้โห เครื่องข้างบนก็เหมือนกันเป๊ะนะครับผมนะแต่ที่ยืนไม่เหมือนกันนะ บูมอาร์ม น่าจะเหมือนกันนะครับเอ้ยแต่ตัวหนังสืออันนี้เป็นสีน้ำเงินตัวหนังสืออันนี้เป็นสีดำ อ๋อมันน้ำเงินอยู่แต่น้ำเงินอันนี้มันน้ำเงินจางนะครับผมอันนี้น้ำเงินเข้มเลย นะครับผมอันนี้จะเป็นที่ติดผานะผมสามารถติดผาได้ด้วยนะทุกคนนะตัวนี้จะไม่มีนะครับนี่ โอ้ย นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละช่วยแค่นี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับชิวๆชิวๆสบายๆนะครับผมชิวๆนะครับผม ก็เอาฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ